เกาะ
อะไรจุด mark หน่อย mark หน่อย
แตก
ปาระเบิดโอ้ยดาวดาวโอ้โห เขาเรียกถมถมระเบิดเขาเรียกถมระเบิด
กูกูยิงไปสามนัดนะเพื่อน
เขาเรียกถมระเบิด
Skin suit landed near me. <laughs> They're gonna wish they hadn't.
ถอยออกมา
Shut 'em up
ออกมาได้ปะ
ถอยแล้วถอยแล้ว ว้า
เอาหนึ่งเอาหนึ่งสวยละ
โกโก้ ลบ
สวยสวยสวย
That one's done.
Give me a sec. Recharging shield.
Recharging shields.
ไม่ได้ดึงเพื่อน
กูเข้าไม่ได้นะ
เข้าไปเลย โอ้ยน้อง ต่อแตก
มามาแล้ว
Oh no, I killed. Who are you again? Never mind, I don't care.
แยกร่างอ่ะแยกร่าง อยู่ข้างใน ตายหมด อย่างเอาเลยเหี้ยคนเหี้ยอะไรเก่งขนาด
เก่งเกิน เฮ้ยเมื่อกี้กูเห็นใครถือตะไนอยู่วะ เออเออกูต้องเล่น marksman นี่หว่าลืมไปเล่นเนี่ยแหละ
A broken enemy.
ก็แตกก็แตก
Opening fire. Shut you up real good.
กูเข้าแล้ว
Down.
ล้มล้ม
สวยจัด
โลบ้าปาตีอันนี้
Over there.
ไอ้ปา skill
Shields.
ปาเฮียเหรอวะ
เพื่อน บ้านนี้มีอยู่ปะ
เฮ้ยมานู้นแล้วฝั่งนู้นฝั่งนู้น
มีมีมีได้ยินเสียงอะ เฮ้ยถอยมา
เฮ้ยโทษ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 
ถอยมาถอยมาถอยมา หายแล้ว
Shut up and die.
โอ้ยทางขึ้นข้างบนได้ไหม มันปาระเบิดปาระเบิดถอย
ช่วยตัน
โอ้
เอามึงลงไปอ่ะนะ
เออดิ ตอนแรกก็มาซับมึงไง โทษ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  ขึ้นมาละ หายตัว มาแล้ว
ชิบหายแล้ว ที่ใหม่อีกเหรอนะ
เออตีใหม่ ให้มาสู้ก่อนก็ได้ไอไปเก็บไปเก็บไว้นั่นก่อนได้ เราเราแยกแยกก่อน
Why can't I just die already?
เวลาเขาเดือดอ่ะ
There's a skin bag here.
ผ่าแล้ว
Shut
ปิดประตูเข้าบ้านก่อนแล้วกูว่า
Enemy spotted.
เฮ้ย เฮ้ยถอยมา
Someone's got a death wish.
ถอยมาถอยมาระวัง
เฮ้ยยังไม่มีระเบิดว่ะ
Gonna shut you up.
เกือบไปแล้ว
Recharging shields.
เพื่อนเราเป็นใครวะ
เอ
กูดูฝั่งโน้นนะ
โอเคกูดูไอ้รูเลือบนี้
Recharging shields.
มาทำไมกูแอบยืนฝั่งนี้ได้
Safety's off, folks. Enemies here.
ตัวหนึ่ง
อุ้ยเหี้ย บันไลแล้วทันวะ
Reloading.
ว้าทัน
บ้าถอยบ้าเฮ้ยต้ามันอยู่คน เดียว
Skin suit shield.
เออไอจะดาวแล้วตรงเนี้ย
Gonna shut you up.
อย่าวะ
Next thing, right here.
โอ้อย่าลงอย่าลงโดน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  skill หมดเลย
Death
ล้มล้มไอ
กูเป็นเรื่องศพ
An enemy shield.
ลงเอาได้นะ
Recharging shield.
จริงเหรอ
ใช่ใช่
ไม่แต่กูไม่เห็นตัวมันไง ตัวยังไม่อยากเปิด
Rings moving.
อยู่บนนู้นอะ
Hustle up.
โอ้ข้างบนว่าไง
Hostile right here.
Let's go this way.
มีนะมีนะ
ตายโรบ้า
Killed one.
ตายเลยเหรอ
ใช่ใช่
Target spotted. Relocate here. Care package incoming.
ขึ้นขึ้นขึ้นมาบ้านนี้ขึ้นมาบ้านนี้
Just watch your backs.
เป็นที่สูงเราเจอกับไอ้เฮียนั่น ในบ้านเลยแล้วกัน
นี่ไงที่สูง
Recharging shield.
Enemy out there.
บัตรฮะ
นี่ไงที่สูงไหมล่ะ
บัตรบัตรหาไปแถวนี้นะ
Give my shields a recharge.
ไหนวะ
Enemy taken out.
อ่ะ
Firing.
Skin suits are here.
วิ่งธนูไว้สัสมึงเหรอ
Taking fire. Recharging shields.
เปิดออกได้ไหม ออกได้ไหม
ได้
มีตัว
Off the mic. I'm spotted. Come on in. Old Painless is waiting.
Recharging shield.
Taking a knee. Patching up. I broke an enemy shield. Fire! Off the mic. I'm spotted. Follow the tunnel. Replicator. Give my shields a recharge.
Recharging shields.
คือความหวังของทีม
Let's displace here.
Using a med kit.
ไม่ไปทางนั้นนะไม่ไป
มึงจะบู๊เลยเหรอ
รอเฮียอะไร
Reloading. Gonna shut you up. Just shut it. Using Phoenix Kit.
กูชาร์จนะกูชาร์จกูชาร์จเกาะกูชาร์จเกาะ
กูชะ กูเออกูกูชาร์จก่อนอยู่กูชาร์จก่อนอยู่
เฮ้ยใครยิงอ่ะทอง
โอ้กูโดนหลังกูโดนหลัง
โอ้โหหลายทางดีจัง
Fire. Reloading. Shut it down.
กูดึงเพื่อนกูดึงเพื่อน
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งโปรโทมาเปิดตรงนี้
Rings close. forty-five seconds.
Need to recharge my shield.
อืมไม่ตาย
Patching up. Patching myself up.
เยับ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 ค่อยๆเยับ
Might be something good this way. Getting shot at.
Shut it, skin suit. Shut it.
อันตีออก
Recharging my shield.
ตัวนู้น
Skin suits are here.
เย้ ไม่มีกระสุนในกู
Patching myself up.
ขอชนะได้ป่ะเกมเนี้ยขอชนะได้ป่ะ
ได้ได้ได้
Let's go this way.
จะพยายาม
Heard that.
กูพยายาม ขึ้นขึ้นบน ไม่ทันละมันออกไปละ
Get over here.
One more squad.
ไปไปไป
ปิดไฟ
Pop in the chimney.
อะไรอ่ะสวยครับ
อะไรวะเคเบิลเหรอ
ปิดไฟปิดไฟ
ขึ้นขึ้นบนขึ้นบน ขึ้นบน
Let's explore this way.
เอออยู่แถวเนี้ยแต่เล่นแถว ไลฮา ว
Good, we're inside.
ไฮกาว
ไฮกาว
ลาวอะไรอย่างอ่ะ
ลาวกาย
Keeping an eye on that area out there. Right, following you.
แต่ได้ระเบิดตอนเนี้ย
อยู่ไหนอยู่ไหน
Medkit here.
เดี๋ยวตีสุดท้ายอยู่ ไหน
Got my ultimate ready.
โผล่หัวมาเฮ้ยมันเรียกที่ชุบมันเรียกชุบ
Keeping an eye on that area out there.
ต้องไปต้องไปต้องไปมันชุบ
You're not alone.
I'm home in the shadows.
ระวางแบบไม่เอาเหี้ยอะไรเลย
Fire. Someone's got a death wish.
Spotted! Take fire!
คอแตก
Enemy shield broken.
คอแตกคอแตกเอาหน่อยเอาหน่อย
เออ เอาเอาตัวชุบที่ลงมาก่อนเอาตัวที่ชุบลงมาก่อนลงมาแล้วลงมาแล้วตัวเดียว
Enemy shield broken. Reloading.
Shut it.
ผมขอโทษผมขอโทษผมขอโทษ
Broken enemy shield.
โอ้ก่อแตกอะซากจัดเลย
เออจะตายแล้วเมื่อกี้
Hey, if you want to die,
ใจเย็นใจเย็น
พ่อโทษให้
Give my shield a recharge.
Reloading.
ไม่ได้ได้แหละไปแล้วอ้อมโทษมาวับ
Cracked an enemy shield.
แย่
ยอดเพื่อน
ไอ้เหี้ยกระสุนโคตรขาดแคลนเลยกูบอกตรงๆ
You are the Apex Champions.
ไอ้ทีมบุกนี่หว่า
เออ
ชาร์จแบตเอ้ยชาร์จชิลชาร์จเกาะ
ล้มหนึ่ง
สวย
หมด